สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ คุณสามารถคาดหวังอะไรจากเขาได้บ้าง อ่ะ ขอแอบส่องพลังงานของเขาคนนี้หน่อยนะคะ Four of Wands Seven of Cups King of Swords Six of Pentacles ลัคนาหรือราศีของเขาคนนี้ มี เมถุนตุลกุม เมถุนตุลกุม เอ๊ะ ไม่นะ เดี๋ยวนะ มี เมถุนกับกุม มีนกรกฎพิจิก เมถุนกุมมีนกรกฎพิจิก ธนู เป็นคนช่างคิด คิดเยอะ คิดมาก ช่างฝันด้วยนะคะ ช่างฝัน ช่างคิด ช่างจินตนาการ เป็นคนที่คิดนู่นคิดนี่อยู่ตลอดเวลา อยากประสบความสำเร็จ เป้าหมายในชีวิตคือการประสบความสำเร็จ คือการโชว์ความสามารถ คือการแสดงสมรรถเขาเรียกว่าอะไรอะ สมรรถนะ ความสามารถ ศักยภาพภายในตัวเองให้คนอื่นได้เห็น แล้วก็มักจะเป็นคนที่อาจจะเหมือนแบบมีความคิดฟุ้งๆนิดนึงนะ อยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นแบบหลายสิ่งหลายอย่างในหัว มีแพลนเยอะมาก เจ้าพ่อเจ้าแม่แพลนนะคะ คนนี้คือ แล้วมันมักจะมาพร้อมๆกัน ไม่ได้ทำอะไรให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไปทีละชิ้นทีละอันอะ คือเรามองว่าความคิดของคนคนนี้ค่อนข้างจะมีความฟุ้งซ่าน เขามักจะมีไอเดียนู่นนี่นั่นตลอดเลย แล้วก็ ออกแนวเพ้อฝัน ในบางครั้ง แต่ตัวเขาเอง ก็เป็นคนที่ถ้าเวลาต้องจริงจังก็จริงจังได้นะ ก็จริงจังก็ซีเรียสนะคะ ก็เด็ดขาดได้อยู่เหมือนกัน แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรนี่ค่อนข้างจะใช้เหตุผลเยอะ คิดวกวนวนไปวนมาบางครั้งอาจจะดูเหมือนเขาเป็นคนจับจด ดูเหมือนเขาเป็นคนที่แบบ เหมือนไม่ทำอะไรชัดเจนสักทีหรือไม่กล้าตัดสินใจอะไรสักทีแต่จริงๆอ่ะไม่ใช่หรอกมันเป็นเพราะเขาเป็นคนคิดเยอะคิดมากแล้ว ความที่ต้องคิดให้เยอะๆคิดให้รอบคอบอะไรเงี้ยบางทีการตัดสินใจอ่ะมันจะช้า พอคิดแล้วคิดอีกกลับไปกลับมาอยู่อย่างเงี้ยนะคะ <laughs> บางครั้งอาจจะดูเหมือนเขาเป็นคนลังเลดูเป็นคนโลเล ดูเป็นคนแบบ เอาแน่เอานอนไม่ได้แต่จริงๆไม่ใช่นะคือไม่ใช่ความโลเลหรือลังเลแต่มันเป็นความคิดเยอะของเขาเองต่างหาก แต่คนคนนี้ก็มีความใจดีนะคะมีความจิตใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบ ทำบุญอะไรอย่างเงี้ยชอบยื่นมือเข้าไปช่วยเวลาที่แบบคนอื่นเดือดร้อนใครเดือดร้อนมาขอร้องให้ช่วยอ่ะ ชอบช่วยเพราะอย่างที่บอกว่ามีความ ชอบแสดงศักยภาพของตัวเองอยู่แล้วนะ <laughs> โอเค ทีนี้ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยเป็นยังไงตอนนี้ Seven of Cups Nine of Cups Magician โอเคเหมือนกำลัง บางคนน่ะเรามีความรู้สึกว่าเป็นความรู้สึกแอบรักแอบชอบ มีความแอบรักแอบชอบแอบรักแอบชอบ แบบ ยังไม่ได้เปิดเผยใจยังไม่ได้สารภาพรักอะไรอย่างเงี้ยหรือยังไม่ได้ชัดเจนอะ เป็น บางคนอาจจะเหมือนกับ รู้จักกันอยู่แล้วอะรู้จักกันมาก่อนเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าเป็นเพื่อนเพื่อนทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วเกิดมา spark กันเกิดความรู้สึก ดีๆต่อกันแต่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยแต่ก็อาจจะพอรู้ๆกันบ้างแล้วนะคะพอจะดูๆกันออกแล้วว่ามีความรู้สึก อะไรบางอย่างต่อกันมันมีความประทับใจมันมีความชื่นชอบชื่นชมกันและกันน่ะเป็นความรู้สึกพิเศษที่ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่แบบเพื่อนธรรมดา มันเป็นในเชิงชู้สาวนะคะ บางคนเนี่ยถึงขนาดที่คิดว่าเอ้ยคนเนี้ยชายในฝันนางในฝันอะไรอย่างนี้เลย อ่ะ คุณสามารถคาดหวังอะไรจากเขาคนนี้ได้บ้างคะ คนเนี้ยเขาเป็นคนขยันนะ เป็นคนขยันเป็นคนทำงานเก่งหนักเอาเบาสู้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างทุ่มเท ถ้าคุณ คาดหวังใครสักคนที่สามารถดูแล support คุณได้ในเรื่องของแบบความมั่นคงของชีวิตอะไรอย่างเงี้ย คนเนี้ยเขาหาเงินเก่งนะ <laughs> อ่ะ เขาเป็นคนหาเงินเก่งเพราะเขาขยันไงเขาทำงานเก่งแล้วเขาก็จะแบบเป็นคนอย่างที่บอกแล้วเป็นคนที่เจ้าพ่อเจ้าแม่ไอเดีย เจ้าพ่อเจ้าแม่ของการวางแผน คิดอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนไม่หยุดนิ่ง ค่อนข้างจะเป็นคนขยัน เพราะฉะนั้นน่ะ อยู่กับคนคนนี้ไม่อดตาย <laughs> นะ แล้วก็ ในเรื่องของความอดทน ในเรื่องของความมุมานะ คนคนนี้ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าเวลาที่ ทะเลาะกันหรือมีปัญหาอะไรกันอย่างเงี้ยถ้าไม่สุดจริงๆ ถ้าไม่หนักหนาสาหัสจริงๆ เขาค่อนข้างทนได้ ไม่ใช่คนอารมณ์ร้อน ไม่ใช่คนอารมณ์แบบ ปิดแตกง่ายอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบเอะอะทะเลาะเอะอะทะเลาะไม่ใช่นะคะ ค่อนข้างจะแบบ อดทนได้ รับได้ รับแรงกระแทก รับแรงกดดันได้อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนชัดเจน ชัดเจนตรงไปตรงมา อันเนี้ย ก็ถือว่าเป็นอีกข้อหนึ่งที่คุณสามารถคาดหวังจากเขาได้ ในเรื่องของแบบ ถ้าเขาพูดอะไรอ่ะ คือคุณสามารถเชื่อเขาได้ในระดับหนึ่งเลยอ่ะ ไม่ต้องกลั่นกรองมาก ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดเยอะว่าแบบ เอ้ย เขาพูดจริงหรือเปล่า เขา แอ๊บหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย คือคนเนี้ยค่อนข้างจะเป็นคนพูดตรง หรือบางทีตรงเกินไปจนกลายเป็นแบบขวานผ่าซากด้วยซ้ำ กลายเป็นคนแบบพูดแรงอ่ะ บางครั้ง คือพูดตรงเกินไปแบบไม่ถนอมน้ำใจคนฟังก็มีเหมือนกันนะคะ แต่อะถ้าจะบอกว่าเป็นข้อดีก็คือ เขาไม่แอ๊บอะเขาไม่หมกเม็ดอะเขาไม่ค่อยปิดบัง ไม่ค่อยมีอะไรให้ต้องกังวลหรือต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดซับซ้อน เพราะเขาเปิดเผยอยู่แล้วนะคะ ชัดเจนตรงไปตรงมา แล้วก็เป็นคนที่ถ้ารักใครอะรักจริง เกลียดใครก็เกลียดจริงเหมือนกันนะ <laughs> เช่น ถ้าสมมุติว่าเขามีแฟนเก่า แล้วเขาบอกคุณว่าเขาเลิกกับแฟนเก่าแล้ว แล้วเขาแบบ ไม่รักแฟนเก่าแล้ว นั่นคือเขาไม่รักจริงๆ เขาไม่เอาแล้วจริงๆ ถ้าเลิกแล้วเลิกเลย จบแล้วจบเลย คนเนี้ยเป็นแบบนั้น เพราะว่าหนึ่งคือเขาอ่ะเป็นคนที่มีความอดทนสูง อย่างที่เราบอกว่าถ้ามันไม่สุดจริงๆ เขาก็จะอดทน เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะเลิกกับใครสักคนน่ะ แสดงว่ามันไปไม่ได้จริงๆ มันไม่รอดจริงๆ มันสุดแล้วจริงๆ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปกังวลว่าเขาจะกลับไปหาแฟนเก่า เขาจะยังอะไรอาวรณ์แฟนเก่า หรือถ้าแฟนเก่ากลับมาเขาจะแบบ เอ้ยยังมีลังเลโลเลไหม ไม่ ถ้าจบแล้วคือจบ ตัดแล้วคือตัด หรือแม้แต่กับคุณเองก็เถอะ ถ้า เขารักคุณก็คือรักเลย แต่ถ้าคุณทำให้เขาโกรธ ทำให้เขาเกลียด เขาก็สามารถเกลียดคุณได้เลยเหมือนกันนะคะ คือเป็นคนแบบเด็ดขาดอะ รักแรงเกลียดแรงว่าอย่างนั้นเถอะ แล้วเป็นคนประเภทที่ว่า ยอมหักไม่ยอมงอ คือต่อให้ไม่เหลือใครต่อให้ต้องอยู่คนเดียว ก็อยู่ได้ ถ้าสมมุติว่ามันไปกันไม่ได้จริงๆมันขัดกันจริงๆ มันสานกันไม่ติดจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะเขาเป็นคนประเภทที่แบบ โดดเด่นและโดดเดี่ยวอะ เพราะเขาไม่เอาใครสักเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยเอาใครหมายความว่า คือมีความเป็นตัวของตัวเองสูงเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในความคิดการตัดสินใจของตัวเองเพราะฉะนั้นน่ะเขาก็อาจจะไม่ค่อย โอนอ่อนผ่อนปรนให้กับใคร สักเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องเงินทองฐานะหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยโอเคคุณไว้ใจคนคนนี้ได้บอกไปแล้วนะว่าเขาเก่งเขาขยันเขาทำงานเก่งเขาหาเงินเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองดี รับผิดชอบตัวเองดีรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้รวมทั้งรับผิดชอบดูแลชีวิตคนอื่นก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งนะคะแล้วเขาก็อย่างที่บอกเป็นคนใจดีด้วยชอบช่วยเหลือดูแลคนอื่น ทีนี้ในเรื่องของ รูปร่างหน้าตาหรือสุขภาพอะไรต่างๆเกี่ยวกับตัวเขาอะคือคุณไม่จำเป็นต้องไปกังวลอะไรแทนเขาเพราะเขาดูแลตัวเองได้ดีมากๆอยู่แล้วแล้วคนที่ดูแลตัวเองดีคนที่รักตัวเองเป็นก็มักจะดูแลคนอื่นได้และรักคนอื่นได้เหมือนกันอันนี้ก็คือสิ่งที่คุณสามารถคาดหวังจากคนคนนี้ได้คุณสามารถ คาดหวังความสบายใจจากคนคนนี้ได้ในหลายๆเรื่องเลยนะเท่าที่พูดมานะคะ ประมาณนี้นะคะจบการอ่านไพ่แล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ